อ่าอีธานฮันเราก็ส่งให้
แล้วเราแล้วคุณเนี่ย แล้วคุณได้เซ็นกำกับทุกครั้งไหม
อีธานฮัน ฮะ
คุณได้เซ็นกำกับทุกครั้งไหมครับ ที่ให้เอกสารแก่ผู้อื่นไปทำธุรกรรมอย่างอื่นที่
เซ็น
ไม่ดำเนินการเองอ่ะ
เซ็นเซ็น
เซ็นกำกับเนาะนะครับ
เซ็น
อ่า เราต้องระมัดระวัง แล้วปัจจุบันเนี่ยประกอบอาชีพอะไร
ผมเหรอ ผมทำหลายอย่าง
อ่า
อ่า
หลักๆครับ
ทำหลายอย่างก็ทำค้าขายนำเข้าส่งออกก็มี แล้วก็อยู่ที่สำนักงานสืบสวนสอบสวนตลปก็มีอ่า
สำนักสืบสวนสอบสวนปปป
ตลป
ตรป
ใช่ตลป
กูอยากรู้กูอยากรู้กูอยากรู้
คุณเคยทำบัตรประชาชนหายไหม
ไม่เคย ไม่เคยทำหายนะ อืมนอกจากส่ง
ไม่เคยทำหาย
เอ่อนอกจากมีการส่งสำนงสำเนาอะไรกันอย่างเงี้ยอาจจะมีแต่
ให้กับใครไปครับ
บางทีก็ส่งให้เอ็ดเวิร์ดมั่ง ให้กับโทนี่ มากัส เยอะแยะไปหมดอ่ะ
โทนี่มากัสคือใครครับ
ก็คือเพื่อนผมเนี่ยแหละ ก็คือบางทีเขาอยู่มาเมืองไทยเขาเป็นคนออสเตรเลียอย่างเงี้ยเป็นแอฟริกาอย่างเงี้ยก็มาเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยอ่าอีธานฮันเราก็ส่งให้
ครับ แล้วเราแล้วคุณเนี่ย แล้วคุณได้เซ็นกำกับทุกครั้งไหม
อีธานฮัน ฮะ
คุณได้เซ็นกำกับทุกครั้งไหมครับ ที่ให้เอกสารแก่ผู้อื่นไปทำธุรกรรมอย่างอื่นที่
เซ็น
ไม่ดำเนินการเองอ่ะ
เซ็นเซ็น
เซ็นกำกับเนาะนะครับอ่า
เซ็น
เราต้องระมัดระวัง แล้วปัจจุบันเนี่ยประกอบอาชีพอะไร
ผมเหรอ ผมทำหลายอย่าง
อ่า
อ่า
หลักๆครับ
ทำหลายอย่างก็ทำค้าขายนำเข้าส่งออกก็มี แล้วก็อยู่ที่สำนักงานสืบสวนสอบสวนตลปก็มีอ่า
สำนักสืบสวนสอบสวนปปป
ตลป
ตรป
ใช่ตลปเอา
ตำแหน่งอะไรครับ
อะไรนะ ผมเหรอ
ตำแหน่งอะไร
ผมเป็นตำแหน่งรองผู้กำกับ
รองผู้กำกับครับ
อ่ารองผู้กำกับสืบสวนสอบสวนตลป
ครับ
อ่า
ทำมากี่ปี
อยู่มาเหรอ ก็เจ็ดแปดปีแล้วนะ ตรงนี้เนี่ย
เจ็ดแปดปีเนาะ
เออ คุณต้องรู้จักอีธานฮันต์ดิ
อ่าการศึกษาครับ อีทันฮัน
เออ
อ่าครับ
อีธานฮันต์คุณรู้จักไหม ผมว่าถ้าอยู่เชียงรายต้องรู้จักอีธานฮันต์รุ่นเจ็ดสิบอะ
เอาตรงนี้ก่อน อ่าครับอย่าครับผมใจเย็นนะครับ อย่าเพิ่งเอ่ยชื่อของบุคคลอื่นเข้ามาเนาะเพราะว่าในการบันทึกเสียงเนี่ยนะครับมันมีการบันทึกเสียงอยู่เนาะนะครับ เอาในเรื่องตรงนี้ก่อนนะครับ
อ่า
แล้วเราไปทำไปทำงานอะไรต่างประเทศครับ
ก็ไปสืบคดีเนี่ยแหละ ไปตามเรื่องราวต่างๆ
คดี
ก็ไปเจออีธานฮันที่นั่นอีธานฮันมันก็อยู่ที่เนี่ยมันอยู่เชียงรายมาก่อนมันก็ไปจากที่นู่นน่ะ
เกี่ยวกับค
เออ
ครับ
แล้วคุณอยู่เชียงรายยังไงไม่รู้จักอีธานฮันรู้จักไหม
รู้อ่ารู้จักครับ รู้จักครับอ่ะ
อ่ารู้จักใช่ไหม
เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งเอ่ยอย่าเพิ่งเอ่ยชื่อของเขาเข้ามาเนาะนะครับใจเย็นนะครับเอาตรงนี้ก่อน
เอา
นะครับ
เอาเรื่องประเด็นเนี่ย จะแจ้งความเนี่ยให้แจ้งยังไง
อ่ะก็แจ้งอย่างนี้แหละครับ ก็ลงบันทึกประจำวันอยู่นี่แหละครับ
เออ เอาตรงๆ เอาชัดๆ คือให้แจ้งแจ้งอะไรน้อง คือพี่เนี่ยเป็นรองผู้กำกับเนี่ยอยู่ตลปเนี่ยเออน้องก็อยู่เชียงรายเนี่ยเออก็ก็แจ้งก็รับแจ้งไปในฐานะที่เราทำงานคล้ายๆกันเหมือนกัน
ครับ
อืม
ครับผม
หรือต้องให้โทรหาอีธานฮัน
อ่า ไม่เป็นอะไรครับ ไม่ต้องโทรหาเขาครับเดี๋ยวเขาลำบากอีกเนาะนะครับ
เออ
อ่ะในส่วนตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยนะครับ ข้อมูลอาจจะรั่วไหลเนาะเป็นไปได้ไหม
เอาเป็นไปได้ แล้วแล้วรู้ไหมว่าอีธานฮันเนี่ยมันเป็นใคร รู้จักหรือเปล่า ถ้ารู้จักเนี่ยจะไม่พูดคำนี้กับพี่เลย
รู้จักครับเอาอ่ะ อ่าครับครับผมประธานอภัยครับ
เออ
อ่ะอีธานฮันครับผม
นะ รู้จักไหมนาตาชาโรมานอฟ
รู้จักครับ ครับผมครับ
อ่า
ผมก็ทำตามหน้าที่เนาะพี่ใจเย็นๆนะครับ
เออ แล้วพี่สังกัดอยู่ต้องตลปน้อง
พี่ใจเย็นก่อน
รู้จักไหมหน่วยงานออกจะใหญ่เนี่ยตลปเนี่ย
ครับ รู้จักครับพี่ แต่จะให้ผมทำยังไงครับ ผมก็ ผมก็ทำตามหน้าที่ผมก็ทำงานเนี่ยครับ
เออรู้ว่าทำงานก็ต้องเอาให้มันชัดเจน
เข้าใจไหมครับ
ไม่ต้องถามเราครอบครัวอยู่กับใครอ่ะ เอาประเด็นชัดๆเลย แจ้งยังไงทำอะไรยังไง เราจะได้รู้ เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ก็ต้องบินกลับไปซีแอตเทิลอีกแล้ว
ครับผม
อืม เอาเอายังไงว่ามาเลยหนึ่งสองสามสี่เราจะได้รู้ เราจะได้ทำขั้นตอนต่อไป อย่างนี้เนี่ยเวลาประชาชนโดนหลอกอย่างนี้แล้วเขาจะติดต่อยังไงลำบากนะ หรือต้องให้ตลปไปลงพื้นที่สภเชียงรายไหม
ครับ โอ้ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ
เดี๋ยวพี่จะได้ยกหูไปเลยเนี่ยตลปเนี่ย <coughs> แล้วนี่ก็ต้องจอดรถคุยเนี่ยก็ต้องไปทำธุระนู่นนี่นะก็ต้องมาจอดอยู่บนทางด่วนเนี่ยสรุปคือยังไงเอาให้ชัดๆ
ใจเย็น
หรือไม่ได้พี่ต้องบินไปเชียงรายเอง หรือพี่จะได้ให้
เออ
เอายังไง
พี่ครับ ใจเย็นๆครับพี่ อ่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นไปได้นะครับ ว่าข้อมูลส่วนตัวของคุณเนี่ยอาจจะรั่วไหลนะครับ ก็ไม่ทราบได้เนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจะทำการตรวจสอบในกองทะเบียนต่ออาชญากรรมให้นะครับ ถ้าตรวจสอบแล้วเนี่ยไม่มีความผิดอะไรเดี๋ยวผมจะออกใบรับรองให้สามฉบับนะครับ
อ่าก็อย่างนี้ก็จบแล้วเออตรวจสอบเลยจะได้รู้
ครับผม ครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ
เอาให้มันชัดๆเลยน้อง เออ
ครับผม
พี่เป็นรองผู้กำกับพี่จะมานั่งรออย่างนี้ได้ไง
คุณพี่เคยมีคดีความอะไรไหม
ฮะ
คุณพี่เคยมีคดีความอะไรไหมครับ
ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคย
ไม่เคยเนาะเป็นเจ้าหน้าที่เนาะ
มีเต็มที่ก็ดูดบุหรี่บนรถเมล์มีแค่นี้
ครับผม
อ่า
ครับ
เอาลองดูให้พี่หน่อย
ดูว่าใครเอานำข้อมูลของคุณเนี่ยไปแอบอ้างในการทำอะไรเพิ่มเติมที่ว่าผิดกฎหมายอีกไหมเนาะ
อ่าอ่าคือไม่ได้พี่จะได้โทรหาอีธานทันเพื่อนพี่แล้ว หรือจะให้โรนาตาชาโรมานอฟไปตรงนั้นก็บอกพี่พี่จะได้จัดการให้มันถูก
อีธานฮัทใจเย็นครับ
เออ คือมันเสียเวลามากเลยทั้งกสทชเนี่ย
อย่าเพิ่งครับใจเย็นครับนาตาชาโรมานอฟเนี่ยเขาก็
พี่เข้าใจพี่เข้าใจ
ครับ
พี่เข้าใจตำรวจทำงาน นะ
เข้าใจครับพี่
เออ
แต่พี่เป็นถึงรองผู้กำกับเดี๋ยวผมจะตรวจสอบให้แล้วกันนะครับ
เออ แล้วอยู่ตลปด้วยเนี่ย
อยู่ตรปด้วย
ตลปรู้จักไหม รู้จักไหมตลปเนี่ย
อ้าวไม่รู้จักครับตรปคืออะไรครับ
ตำรวจปลอม โอเคนะ อย่าไปหลอกใครเขาอีก ขอบคุณมากครับ
อืม เยี่ยมเลยเนาะ